สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับผมวันนี้จะตรงกับวันแรมแปดค่ำนะฮะเดือน สิบสอง ปีมะโรงนะก็ถือว่าเป็นวันพระนะครับผมวันที่เราชาวพุทธได้ไปฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับสวดมนต์เจริญภาวนากันนะครับผม นะวันเสาร์นั้นสร้างขึ้นจากเสือสิบตนบดป่นเป็นผงธุลีของด้วยผ้าแพรสีม่วงนะครับผมนะ อัญมณีจะเป็นพลอยสีม่วงทับทิมสีม่วงหรือจะเป็น พวกอเมทิสหินควอตซ์ทั้งหลายนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะครับดวงของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันในวันนี้นะครับผม อ่ะนะคนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ วันนี้สีที่ดึงดูดโชคลาภนะครับ นะการเงินก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนสีที่ ดึงดูดในเรื่องของความรักจะเป็นสีฟ้านะครับส่วนสีที่นะให้การอุปถัมภ์นะครับและเป็นสีเสริมดวงด้วยก็จะเป็นสีดำสีเทานะครับผม นะสีที่ห้ามใช้ก็คือสีเขียวนะครับ เลขนำโชคของวันนี้นะครับนะฟังดีๆนะฮะหลายคนบอกฟังไม่ทันนะฮะได้แก่เลขเจ็ดเลขแปดเลขห้าเลขหกเลขเก้าและเลขหนึ่งนะครับผมคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นคนที่รับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยพรให้กับคนที่ชมจนจบและคนที่กดไลค์กดใจกดแชร์คลิปนี้ให้กับอาจารย์ขอให้คำพยากรณ์นั้นศักดิ์สิทธิ์และนะฮะจงเคลียร์ดวงชะตาให้ดีและร่ำรวยครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผมมาดูกันครับ อืมได้ไพ่ The World วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับกำลังจะนะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับคนที่ทำงานโรงแรมงานศิลปะงานบันเทิงถือว่าจะได้สำเร็จหรือจะมีโอกาสใหม่ๆเข้าบ้างนะครับถือว่าโชคดีทีเดียวนะครับผม นะการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้จะมีความสำเร็จการเงินอุดมสมบูรณ์นะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้บำรุงร่างกายทานน้ำเยอะๆนะครับนะดูแลร่างกายดีๆความรักคนโสดวันนี้คุณจะมีคนมาชอบเยอะเลยนะครับนะ อ่าแล้วก็สมหวังนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักจะคลี่คลายนะครับทุกอย่างจะมีการเริ่มต้นรีเซ็ตกันใหม่ครอบครัวจะแฮปปี้สมหวังวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ องค์พระพิฆเนศนะครับปางประทานพรและไหว้พระปางถวายเนตรนะแล้วก็ทำบุญสังฆทานมีน้ำฉันน้ำใช้ก็จะยิ่งดีนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ โอ้โห The Death นะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับค่อนข้างจะเจอปัญหาหนักวันนี้ต้องระวังเรื่องของอารมณ์นะครับความเครียดการทะเลาะนะครับถ้าทะเลาะวันนี้จะเสียเปรียบนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้อย่าเพิ่งใช้จ่ายอะไรออกไปเพราะว่านะครับมักจะมีเรื่องเสียหายนะครับระวังของแตกของหักหรือว่าจะได้เสียตังค์อย่างไม่ใช่เหตุนะครับสุขภาพระวังโรคเก่าๆนะครับหรือปัญหาจาก อุบัติเหตุนะครับความรักคนโสดนะครับในวันนี้นะฮะให้ระวังการแตกแยกหรือว่าปัญหาในการทะเลาะเบาะแว้งครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาให้ระวังในเรื่องของการมีปากเสียงและการขัดแย้งกันนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปถวายน้ำฉันน้ำใช้ไปไหว้พระปาง ห้ามญาตินะครับแล้วก็นะถวายสังฆทานให้กับญาติผู้ล่วงลับไปด้วยก็จะดีนะครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่นะฮะ อ่าหกเหรียญนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่านะครับอ่าเริ่มมีการปรับตัวในทางที่ดีในเรื่องของงานนะครับนะพอจะมีงานเข้ามาบ้างการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้นะ อ่าเขาบอกว่าได้เงินมาก็ใช้จ่ายเกลี้ยงเลยเงินไม่ได้เก็บนะครับสุขภาพนะครับให้ระวังเรื่องของการทานน้ำน้อยนะครับความรักคนโสดนะครับในวันนี้ยังไม่ค่อยสมหวังนะเป็นไปได้เรื่อยๆนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากการขี้งอนหรือว่าไม่ค่อยเอาใจใส่กันสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้หมั่นทำบุญทำกุศลนะครับไปไหว้พระปางไสยญาตินะครับแล้วก็ เติมน้ำมันตะเกียงกันด้วยก็จะช่วยนะฮะ เปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่ราชินีถือเหรียญวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมงานดีนะครับมักจะได้การเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับผม สุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงบำรุงร่างกายกันหน่อยเนาะออกกำลังกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้ยังมีความรักดีๆรออยู่แต่คุณไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักนะครับวันนี้นะคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักก็คือคุณเป็นคนที่ทำงานจนบางทีก็ไม่ได้สนใจครอบครัวต้อง หันมาเอาใจใส่กันหน่อยนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับนะองค์พระแม่ลักษมีนะครับพระพิฆเนศและ พุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับผมอย่าลืมนะครับนะใส่บาตรทำบุญกันด้วยนะท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ ได้ไพ่ The Justice วันนี้กิจการงานของคุณให้ระวังเรื่องของการทะเลาะหรือความขัดแย้งปัญหาที่มักจะมีเข้ามาต้องระวังเรื่องการเซ็นเอกสารด้วยนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ถ้าจะไปกู้ยืมหรือจะไป นะครับเซ็นอะไรต้องระวังจะได้เสียเงินเสียทองนะครับผมนะระวังจะมีปัญหาเรื่องการเงินสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังเรื่องของภูมิแพ้ความรักคนโสดวันนี้ให้ระวังเรื่องของการมีปัญหามีปากเสียงนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะให้ระวังความขัดแย้งภายในครอบครัววันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปบูชาพระแม่อุมาเทวีหรือนะครับไหว้พระปางสมาธินะครับสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะครับวันนี้จะดีที่สุดเลยท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ โอ้โหได้ไพ่ แปดดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นภาพรวมยังไม่สู้ดีสักเท่าไหร่นะครับบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะคิดมาก และพันธนาการตัวเองได้ปัญหารอบตัวจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้อย่าเพิ่งลงทุนนะเก็บเงินเอาไว้ก่อนนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ระวังอาการปวดหัวปวดคอนะครับ ความรักคนโสดนะครับช่วงนี้คุณยังปิดใจยังไม่ได้อยากให้ใครเข้ามายังไม่อยากมีคู่นะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาครอบครัวเครียดมากเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับแล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิด้วยนะครับนะเชื่อใน sixth sense ของตัวคุณเองแล้วจะโชคดีนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับผม ได้ไพ่อืมอัศวินดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นต้องอ่าเขาเรียกว่า active แล้วนะครับจะรออะไรก็ไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมนะต้องลุยการเงินก็เช่นกันนะครับอาจจะต้องมีการใช้จ่ายเงินทองกันบ้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องวางแผนดีๆ สุขภาพนะครับในช่วงนี้นะฮะออกกำลังกายกันด้วยเนาะนะครับบำรุงร่างกายกันหน่อยความรักคนโสดนะครับจะมีคนเข้ามาชอบเพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบใครคุณต้องเปิดใจคุยกันนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะคุณอาจจะต้องแบบหันกลับมาดูแลครอบครัวดูแลความรู้สึกของคนในครอบครัวก็จะดีนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง นาคปรกนะครับแล้วที่สำคัญให้ดูแลนะครับในเรื่องของอทำความสะอาดหิ้งพระนะครับเพื่อดึงดูดโชคลาภและความโชคดีเข้ามานะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรายการของอาจารย์นะครับนะชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทาน นะใครทำแล้วขอให้มีโชคดีขอให้ร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ